สวัสดีค่ะ ฝนตกนะคะ FC ก็มารอส่งน้องอยู่ค่ะ
ได้สามรูปสุดท้ายได้สามรูปแล้วคือรูปเดียวกัน
ได้ค่ะ
เอาปาดผูกแขนน้องแล้วบัดที่นี่ ปาดผูกแขนมัน
เอา เป็นน้องอิงก็ได้ผูกแขนพร้อมบ่เนี่ย เออก็ดีแท้ เอายิ้มปุ้ยเลยพุ่นน่ะได้เงินน่ะ เออพุ่นน่ะ
เอาไปหน่อยหาย ไม่หน่อยไปแล้วเรียกแล้วไม่คุย
พูดแม่หน่อยอยู่พุ่น ขอบคุณนะคะ
โอ้ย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 
เบาเลยจ้ะสวัสดีค่ะ ปาด ขนาดฝนตก FC ยังมารอ ถ่ายรูปเต็มเลยค่ะ
ถอดคอนแทคเลนส์ด้วยนะตอนไปนอน
ผมเองจะพูดแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะเอาศัลยกรรมแบบธรรมชาติ มีใครยังไม่ได้ถ่ายรูปไหมคะ หนูเองจ้าวะสัน
เอาไม่ถ่ายเหรอคะ พี่แอมเข้ามาค่ะ
หนูคอลงมา
ไปเลยค่ะ ต่อคิวเลยค่ะ
ใส่สีได้อีกบอกค่ะ มีอยู่ข้างหลังอีกเยอะเลย ถ่ายรูปเชิญด้านนี้เลยนะคะ ใครยังไม่ถ่ายรูปเชิญนะคะ เชิญเลยนะ
พี่คะถ่ายรูปได้เลย
หมายว่าไม่แปลทางไหนไหมใช่คือกันว่าใช่
เออเนี่ยจี ใส่เสื้อขายออกผมเด้ FC น้องอุ๋งอิงบ่
พรุ่งนี้ซ้อนแยงไหมน่ะ พรุ่งนี้ ศรีราชาบอกแม่แล้ว
เอา
มาซ้อนแยง
เพิ่นสิไปแล้วจ้าเพิ่นจ้า
แม่จะไม่ทายแล้ว
จ้า อุ๋งอิงให้เพิ่นทายน้ำบ่ผู้นั้นน่ะ
ซ้อนแยงไหมน่ะ เจ้าต้องเปลี่ยนทางเด้ เธอต้องอยู่ทางแสง ตากล้องคอย แม่ว่าแม่ไป แม่ ไอ้แล้วว่าแม่ตัว แม่ไปจริงดิ
เจ้าขี้ตัวได้นี่
เรียบร้อยค่ะ
อัน
ให้ทายบ่จ้าให้ทายบ่
ไม่ตายแล้วเด้จ้ะ
อ๋อ พี่นนท์ไปใส่แล้วบ่เนี่ย รถบีกับขวาง
แม่พรุ่งนี้นะ ไปแล้วนะ ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนไปอยู่บอกครับ วันเสาร์
เอาบ่ได้ทายอีหลีติจ้าใจลิตูนแท้ เอาไปทายเว้าหยอกซื่อๆอุ๋งอิงอุ๋งอิงมาทายน้ำเราจากเขาเนี่ย เว้าหยอกซื้อๆทายน้ำพ่อเราอยากเขา นี่แหม่เราทายเขาเดี๋ยว
มารวมเลย
มื้อนไปอยูนบ่จ้ะไป เดี๋ยวไปขยับรถก่อน
แม่บีใต้ไหนจ๊ะ
ว่าจังไดเนาะ
ใต้ชัยภูมิ
อ๋อ บอบอย
ใต้
เออจ้าเอออยู่ใส่ก็ได้ อุ้ยมีเว้าหยอกบ่ได้ไทยอีหลีติคือเรียนตาลิตูนแท้
ถ่ายอยู่
มื้ออื่นไปอุ้ยตลาดเอิ้นยากยากตลาด
บอวินบอวิน
แม่นจ้ะตลาดที่ตีนันบ่
หน้าเหมือนกันมากพี่บี
แม่นบ่จ้ะ
ถ้าใส่แว่นไหนเกด
สงสารแม่บี
ไอเกด
เอา
ไอเกดมาดูดิ
หน้าบี
น่ารักเหมือนกันเลย
อุ้ย
ถ้า
พูดแบบนี้เดี๋ยวซื้อขนมให้กิน
ถ้าไม่ชมจะถึงด่า
บายบายค่ะ พรุ่งนี้จะยังก็จ้ะ จ้าจ้า พ่อลุงหมาฝนตก พ่อลุงเอาฝนมา
เจ้าคือว่าเจ้าจะได้มา
สนามแตกทุกสนามเลยค่ะมา4 มื้อ
อันเดี๋ยวสีมือก่อน
บายบายค่ะ โอ้ ปาดอาชีพเก่าปะเนี่ย
บ่แม่นเราว่าเราสิอยู่แต่อีสานแหม
พี่ไปรักของเพื่อนเสยไหม เพื่อนเก็บมาจะโดนแล้ว
ยังบ่แม่นบ่นี่
ไม่จะครบ8 นาทีวันนี้มาตั้งกล้องใส่ไฟนี่เออครบ8 นาทียัง
ตั้งแล้วบ่เนี่ย
โอ้
ตั้งแล้วบ่เนี่ย
ครับเอาพี่ฟังพี่ฟังพี่ คนอยู่ฟังพี่
เอา
เดี๋ยวไปส่งให้ดอกเนี่ย เดี๋ยวไปส่งให้ดอก
จ้าอลิสเด้บายบายอลิสไปแล้ว
เออเดี๋ยวไปส่งให้ดอก
ที่บ้านที่กรุงเทพ
คิดยาก
ส้มไผ่
เอาส่งผู้สาว
อ้าว
แม่บีเมื่อนี่เบิ่งคลิปแล้วพอนนนี่บ่ไหวแล้วเด้
ไหวไหวไหว
ดีนะว่ามี
หนักแล้วหนักสิจ้า
ที่บอกให้คอยรับร้อย
ไม่ได้บ่อยต้น
ไปอ่านต้นเดินทางปลอดภัย
ไปเลยตรงไปเลย ตรง ตรงตัวนะไอ้นู้นก็ได้ ตรงไปเลยตรงไปเลย
โอเคโอเค
ตรงไปเลยตรงไป ตรง ตรงตรง ไปตรงไป เดี๋ยวบอกว่านี่
มื้อนพ้อกันอยู่ตลาดจิตรพินันท์ตำบลบ่อวิน อำเภอศรีราชาค่ะ จังหวัดชลบุรีค่ะ
เจ๊บีจ๋าขับรถปลอดภัยด้วยจ้า
จ้า
อุ้ยต้องบอกคนขับแม่นบ่ ไม่บีแล้วเป็นคนขับ ผู้ได้ขับเลยเนี่ย
มีแฟนคลับผมอ่ะ
อ๋อ
แล้วแต่เราหิมันจ้ะ
โอ้ย ช่วงนี้เป็นหลายตำแหน่งเนาะจ้ะ
เสียดาย เสียดายมื้อนี้เลิกแต่เว็นเนาะ
ครับ
โชคๆ หมาน
ว่าหันแม่แล้วว่าเขาสวยไหม ยกเงินให้เราเนี่ย
อาบแล้วครับ อาบแล้ว
ให้โชค
เดินทางปลอดภัยค่ะ
อย่าโศกแต่ผู้เดียวหลาย
ครับ
โชคเด้อ โทรบอกกันแน่
ครับ สวัสดีครับ เอา โอเค พ้อกันมื้ออื่นครับ อยู่บ่อวิน ชลบุรีนะครับ
เดี๋ยวไม่ใช่ของนะ